สวัสดีครับวันนี้อยากมาชวนคุยเรื่องง่ายๆแต่โคตรสำคัญ ระบบในธุรกิจคืออะไร หลายคนยังไม่รู้หรืออาจยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ บางคนคิดว่า ระบบต้องไฮเทคต้องมีอะไรซับซ้อนแต่จริงๆ แล้วระบบคือวิธีที่ทำให้ธุรกิจทำงานแทนเราได้ โดยที่เราไม่ต้องลงมือเองทุกขั้นตอนลองคิดดูง่ายๆ แบบนี้ครับ คุณเคยจดยอดขายในสมุดไหม เคยสั่งของผิดเพราะลืมว่าสต็อกยังมีอยู่ หรือเคยเปิดบิลช้าเพราะหาข้อมูลลูกค้าไม่เจอ นี่แหละครับคือปัญหาของธุรกิจที่ยังไม่มีระบบแต่ถ้าวันนี้คุณมีระบบดีๆสักตัวเช่น DB Form Plus ที่ช่วยจัดการข้อมูลในร้านคุณได้แบบง่ายๆ มียอดขายเมื่อไหร่ก็บันทึกให้อัตโนมัติ สต็อกอัปเดตเองไม่ต้องมานั่งนับทีละชิ้น รายงานก็ดูได้ทั้งแบบแยกหมวด หรือภาพรวมเลยลดเวลาทำงานลดความผิดพลาด ไปได้เยอะมากสรุปเลยนะครับ ระบบคือผู้ช่วยที่ทำให้เจ้าของเหนื่อยน้อยลงแต่ธุรกิจโตเร็วขึ้นแบบมีทิศทางใครที่กำลังรู้สึกว่าธุรกิจ เริ่มยุ่งยากเกินไปลองทักมาคุยกันได้เลยครับ พิมพ์แค่ว่าสนใจระบบ เดี๋ยวทีมงานส่งรายละเอียดให้ครับ หรือเข้าไปดูเพิ่มเติมที่ลิงก์ในโปรไฟล์ได้เลยนะครับ